สัมภาษณ์หาหยัง
เขาเจ้าอยากฮู้จัก
เป็นหยังยังไม่ฮู้จัก
หนุ่มไทยเขาเจ้าอยากฮู้จักสาวลาวซั่นเด้
คลิปนี้เฮาสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งปฏิกิริยาของคนรถในสายบรรทุก ที่แล่นงานใกล้จะสิ้นปีแล้ว สิมีปฏิกิริยาจั่งใดในการแล่นงานเที่ยวใกล้สิ้นปีนี้
หลีกหน่อย หลีกหน่อย ผมจะปล่อยลม
ในเมื่อถือกล้องเข้ามาหากลุ่มคนขับรถ ก็สิมีปฏิกิริยาจั่งซี้ล่ะ ย่างหนี ออกหนีเทื่อละคนสองคนไป บางคนว่าสงสัยเฮ็ดหยังซั่นเด้ แต่ว่าผลสุดท้ายแล้วก็หนีเบิดคือเก่า ต้องใช้แผนใหม่ในการสัมภาษณ์ ต้องสัมภาษณ์ว่าเขาเจ้าสิหยุดมื้อใด เพราะว่าบรรยากาศก็เริ่มเงียบเหงาแล้ว ผู้บางคนก็อาจจะแล่นเที่ยวนี้เป็นเที่ยวสุดท้าย แล้วก็เอารถมาจอดไว้ จั่งค่อยสิกลับไป แต่ว่าอาจจะมีหลายคนที่เขาเจ้าบ่กลับ ยังอยู่หน้าด่านคือเก่า เดี๋ยวมาพามาเบิ่งบรรยากาศหน้าด่านสดๆ เลย ตอนนี้ก็เตรียมตัวไปปั๊มพาสปอร์ต ยื่นหนังสือเดินทางให้ชิปปิ้ง ผู้ลางคนก็สิไปหากินข้าวถ่าเพื่อได้งานด่วน แต่ว่าถ้าบ่ได้งานด่วนก็รอมื้อหลัง เดี๋ยวสิลองไปหาสัมภาษณ์โชเฟอร์ฝั่งลาวก่อน
ฝั่งลาวบ่หยุดบ่เดี๋ยวนี้
ยังบ่รู้
มื้อใดเพิ่นหยุดมื้อใด สัมภาษณ์อันโชเฟอร์ฝั่งลาวกัน
นี่ผมก็ยังบ่ทันรู้เลยว่าเพิ่นหยุดวันใด
แต่ทุกปีนี่หยุดมื้อใดทุกปี
บ่เพราะแต่ละปีเพิ่นหยุดวันที่เท่าไหร่
ที่ 30
30 บ่
30
แล่นตลอดบ่
ตอนบ่าย 30
เจ้ เขาคือสิบ่เปิดแผ่นดอกเนาะ แล่นหินเนาะ รถแล่นหินแม่นบ่ พุ้นล่ะ แล่นปูนบ่ เอาว่าเป็นรถแล่นหินบ่นี่ บ่แม่นตัวนี้
แหละ อันเดียวกันแหละแถวอ่ะ
ปูนถุงอ่ะ โอ้ย ข่อย 28 29 ข่อยก็หยุดแล้ว
แต่เฮาก็สิทำนองนั่นแหละล่ะ
เจ้ อันนี้รถอัน หินเขาเจ้าก็สิหยุดพร้อมเฮาบ่ละเนาะ เขาสต็อกซื่อๆ ไว้เนาะ
ก็สิได้คำตอบประมาณนี้ล่ะครับ สำหรับโชเฟอร์ฝั่ง สปป.ลาว บัดนี้เฮาสิไปสัมภาษณ์ความรู้สึกของโชเฟอร์ฝั่งไทยเด้บาดนี้
ผู้ใดสิสัมภาษณ์ก็ว่าคั่นน่ะ
ไปพูดมันไป
บ่ ไปแล้วบ่
ไปแล้ว
บ่ เพิ่นสิหยุดมื้อใด พากันหยุดมื้อใดล่ะนี่
ฮะ
ปูนถุงพากันหยุดมื้อใด
จัก บ่ยังบ่ฮู้คือกันปะ
เจ้ ว่าสิสัมภาษณ์ก็เลยบ่เห็นคนซ้ำ
ปูนถุงบ่ว่าง หันมาปูนผงซั่นเด้บาดนี้
เข้าบ้านอยู่บ่ เข้าบ้านอยู่บ่ เอ้า บ้านอยู่นี่บ่แม่นบ่
บ้านหลายบ้านหรอกพี่
เจ้ ปีใหม่ก็บ่หยุดแม่นบ่ หยุดวันที่ 30 โอ้ ข่อยได้งาน 28 29 ข่อยเข้าแล้วเด้ มื้อวานได้อยู่ บ่กล้าเข้า มันหลายมื้อโพด
แล้วเดี๋ยวจะเที่ยวก่อน
เนาะ เอ๊ะ เที่ยวนี้เอางานไกล เออ เที่ยวต่อไปเอางานไกลเข้าเลย
จบเลย
จบแล้วว่าซั่น ถามหลายคนว่า
เที่ยวนี้มันห่างกับวันที่ 26 เลย
แม่นบ่
เออ
มันน่าเกลียดเนาะ
เออ
ถ้าลงมื้ออื่น
เขาไปส่งงานก็ 27 เขาเข้า
เออ
28 ออกมาได้งาน 29 30 29 เขาก็หยุด 30 31
แม่นบ่
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มาเฮ็ดงาน
โอ้ ได้หยังกินล่ะ
มาม่า
โอ้ พกเตาแก๊สพร้อมตัวนี้เนาะ
โอ้ย มันคับขันเด้
คับขันจังได๋เนาะ แนวแซ่บกว่านี้ก็ปลาหมึกทอดไปซั่น
ปลาหมึกก็มี
ปลาหมึกแห้ง เออ ข้อยมักกินจังซั่นตั๊ว
ปลาหมึกก็มี ปลาแห้งนี่ก็มีนี่
โอ้ สุดยอด สุดยอด
ปลาหมึกก็มี ปลาแห้งก็มี ปลากระป๋องก็มีอยู่
มาม่าข้อยกินบ่ค่อยได้ว่ะ มันเป็นผงชูรสหลายโพด กินแล้วปวดหัว เออ ถ้าปลาร้าบองตำกับแตงไปซั่นมักอยู่ เมียบ่มานำบ่ เนี่ย คันว่าก็ได้ ถามผู้ใดก็เป็นจังซั่นเนาะ หากินข้าวกันก็ซั่น กับปลาแดก
ออกจากด่านมายามเช้า ผู้บางคนเขาเจ้าก็กินข้าวถ่า เพื่อว่าสิได้งานด่วน ถ้าได้งานด่วนก็กลับมาข้ามทันต่อไป ถ้าไผบ่ได้งานด่วนก็รอเป็นมื้อหลังไปอีกพุ้นเด้ แต่ว่าตอนนี้กินข้าวเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ก็สิปล่อยรถเด้อบาด ข้ามไปก็สิไปส่งงานต่อทางหน้า บ่รู้ว่าสิได้ไปไสนะ
ปล่อยรถแล้วบาด ชิปปิ้งมาปล่อยรถแล้ว
งานเข้าแอปแล้วครับ แต่ว่าได้งานบ่เกิน 200 กิโล แต่ว่าส่งลงยามมื้อเช้า มื้ออื่น เดี๋ยวไปฮอดแผ่นปูน เฮาสิสัมภาษณ์ความรู้สึกของโชเฟอร์อยู่แผ่นปูนคือกันครับ
เอ้ยล่ะปีใหม่
หยุดแล้วเด้อครับนี่
หยุดแล้วบ่
เขาแล่นแล้ว เมื่อยแล้ว
เที่ยวสุดท้ายแล้ว โอ้ รถ
เขาบ่ให้แล่นแล้วมื้ออื่นน่ะ
เด้
28 เขาเซาแล่นแล้ว
รถหินรถทรายก็สิเซาแล่นวันที่ 28 เนี่ยว่าซั่นว่า มีแต่รถแรงๆ เลยพุ้นน่ะ มีแต่งามๆ เลย จากไสมาไสนี่ รถหิน
เมืองเลยพุ้นล่ะครับ
โอ้ เมืองเลยพุ้นล่ะติ โอ้ ขึ้นสั่งก่อน เขาเจ้าเอิ้นสั่งแล้ว
หลังจากลงสินค้าเสร็จสรรพเรียบร้อย ก็เดินทางกลับนครพนมเด้อครับ แต่ว่าต้องกลับข้ามภายในบ่ายนี่ ห้ามเกินบ่ายต่อไป ถ้าข้ามค่ำแล้วมันสิออกมายามเช้ามื้อรุ่นอีก แต่ว่าข้ามภายในมื้อนี้ก็สิได้กลับตอนแลงประมาณบ่เกิน 2 ทุ่ม เพราะว่าจากการสอบถามหลายๆ หน่วยงานหน้าแผ่นหลายๆ แผ่น เขาเจ้าก็สิหยุดเก็บเครื่องไม้เครื่องมือวันที่ 28 หยุดวันที่ 29 เฮาก็ต้องข้ามก่อนวันที่ 29 ล่ะ ลงสินค้าภายในวันที่ 28 มันจั่งค่อยสิลงล็อกพอดี เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าสิได้งานไปไสในการเที่ยวสุดท้ายในปีนี้
เข้าทางหลังด่านเด้อ ด่านศุลกากร ถนนข้างหลังครับ กำลังสิสร้างขยายทาง เดี๋ยวสิไปเบิ่งหน้าด่านว่ามันสิคึกคักบ่ ใกล้ปีใหม่ มื้อปีใหม่นี่ สิมีรถสินค้า หรือว่าจั่งใด เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ ปกติก็นี่เด้ หม่องถ่ายเอากล้องไว้ โทรศัพท์ไว้ ใส่แบบนี้ล่ะ รถลาวเพิ่นแล่นมาส่งหินแถวๆ นี้ล่ะ เถ้าแก่ทางฝั่งลาวเพิ่นแก่หินมาสต็อกไว้ มาสต็อกไว้ขายให้คนไทยนี่ละ เพราะว่าหินอยู่แถวท่าแขกมันภูเขาหินปูนหลายซะเหลือเกิน โอ้ แสดงว่ายังมีรถสินค้าอยู่ บ่ทันได้เบิดปานใดดอกเว้ย
บรรยากาศหน้าด่านก็สิประมาณนี้ล่ะ รถขนสินค้าก็สิน้อยลง เห็นมีแหน่ก็แต่ร้านกาแฟนี่ล่ะ
เดี๋ยวก่อนข้ามกินกาแฟกัน กาแฟร้อนหนึ่งแก้ว จักบาท กาแฟร้อนหนึ่งแก้ว นี่เด้อ 15 บาท อยู่หน้าด่านพอดีเลย ติดเที่ยง ติดเที่ยง ข้ามไปบ่าย ค่ำยังค่อยได้ออกมา
เดินเอกสารเสร็จสรรพเรียบร้อย เฮาก็สิข้ามไปฝั่งลาว ตอนนี้ก็เบิ่งบรรยากาศอยู่ฝั่งไทย บรรยากาศตอนที่ข้าม
โอ้ โฟตอนสีเขียวอย่างเท่เลย <laughs> โอ้ เจ้าของไปพุ่น เท่โคตรโก้ โอ้ โฟตอนสีเขียวสุดยอดเลย 400 กว่าแรง รถจากสะหวันนะเขตส่งเข้าประกวดครับ ไปพุ้นล่ะ พ้อกันฝั่งลาว
ข้ามมาฮอดฝั่งลาว เขาเจ้าหาซื้อของฝาก แต่ว่าผู้ข้าหาซื้อถ่านไปนึ่งข้าวว่าซั่น
บัตรเติมเงินนะ บัตรเก่าบ่มีอีกแล้ว สิไปไสนี่ อู้ กล้วย เอาถ่านจักอีกแน่นี่ 105 สอบได้บ่นี่ ยังคือจะบ่ได้แล้วเด้ ฮะ 22 บ่ ห้าสอบจัก
บ่ได้ สี่เป่ามันได้อยู่
22 สอบละ 22 22,000 บ่ 20,000 นี่จักบาทบ่ 40 บาท 40 บาท 45 บาท 45 บาท ตีให้ 45 บาท 45 บาท 4 2 เป็น 8 4 5 20 5 5 25 เอาสิ 220 ห้าสอบ 220 ห้าสอบ รถแดงเลย
ทำท่าต่อเพิ่นซื่อๆ ดอกครับ สอบละ 40 บาท ผลสุดท้ายก็ซื้อสอบละ 50 บาทคือเก่า 200 ได้สี่สอบว่าซั่น แต่ว่าลางหม่องนี่สอบละ 45 บาท เดี๋ยวสิข้ามกลับมาฝั่งไทยบ่ทัน ตอนนี้ต้องฟ้าวไปเติมสินค้าก่อนครับ รวบรัดตัดตอนจากการเติมสินค้า มาถ่ายตอนนั้นขากลับข้ามฝั่งไทยเลยครับ ว่าสิได้งานไปไส เอาแบบรวดเร็วนะครับเนาะ
สบายดี อยู่ฝั่งไทยครับ ตอนนี้ ได้งานว่าสิ เที่ยวนี้คือเที่ยวสุดท้ายว่าสิกลับบ้านนะ ว่าสิมาแต่เมื่อคืนล่ะ แต่บ่ได้มา เพราะว่าปั๊มเขาเจ้าปิด ปั๊มปิดเงียบกริบเลย ปั๊ม ปตท. เพิ่นปิดฉลองปีใหม่มื้อหนึ่งว่าซั่น ก็บ่แม่นว่าปิดแต่เว็นดอก ทุ่มหนึ่ง ปกติเพิ่นสิปิด 2 ทุ่ม 2-3 ทุ่มนะ บัดนี้เพิ่นเลยปิดก่อนเวลาเลี้ยงลูกน้องเพิ่นนะ เพราะว่าอีกอาชีพหนึ่งที่บ่ได้หยุดคือเด็กปั๊มนี่แหละครับ น่าเห็นใจ แต่ว่าเพิ่นก็เปลี่ยนกะกันอยู่ ผู้ใดอยากหยุดเขาเจ้าก็ลานะ แต่มื้อใดคนบ่พอเนี่ย โอ้ย คัก อันนี้ข้างวัดเด้ มาข้างวัดเด้ แถวเส้นทางอีหยังเกาะ อำเภอท่าอุเทนบ่ บ่แม่นท่าอุเทน ศรีสงคราม ทางเลี่ยงเมืองศรีสงคราม ว่าสิไปทางอันถนนเส้นหลักพุ้นล่ะ ไฟแดงหลายเลยก็เลยมานี่ มาก็พอปานกันล่ะ ทางซอกแซก แต่งานไปแถวอุดรล่ะ แฮ่ โอ้โห เยี่ยมมากเลย เก็บไปบ่ได้ เก็บไปบ่ได้ งานกีฬา <laughs> โอ้ บ่น่ามาเลยทางนี้ เขาเจ้าบอกใน GPS ว่ามันมาบ่ได้ กว่าสิมาได้ ขอบคุณหลายๆ ครับ
ตอนนี้มาฮอดหน้างานพอดี บ่เกินเที่ยงพอดี พอดีเลย จากนครพนมมาประมาณ 6 โมงเช้า เติมน้ำมันเรียบร้อย มาฮอดพี้ได้เวลาประมาณเกือบ 5 ชั่วโมง ลงสินค้าเรียบร้อย เฮาก็เดินทางกลับ คลิปนี้บ่มีหยังหลาย แค่อยากถ่ายทอดชีวิตการเดินทางของสายบรรทุกจากฝั่งไทยไปฝั่งลาว ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องหม่างรักหมู่ แล้วก็มี FC เพิ่นส่งไอ้อินโทรมาให้ ก็ได้ลงท้ายคลิปนี้ครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ เที่ยวสุดท้ายของปีนี้ กลับบ้านละเด้อ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
หมากรักหมู่แต่ไม่รู้จักหมู่
บ่รู้จักหมู่ <laughs> พ้อเพื่อนเก่าแต่บ่รู้จักเพื่อน